สวัสดีครับ วันนี้ผม พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองครับ ได้มีโอกาสดีนะครับ วันนี้ วันมงคลนะ <laughs> ผมได้มาขอเชิญชวน เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ ร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศล ราชวิถี Run for Life Emergency for All นะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในสมเด็จกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบ พรรษานะครับ แล้วก็สมทบ ทุนสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลราชวิถี ซึ่งเราจะวิ่งกันในวันที่ สอง พฤศจิกายน ปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์อนุสรณ์แห่งความกล้าหาญ ของนักรบของพี่น้องทหารหาญของคนไทย ตั้งแต่ในอดีตมาถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาร่วมวิ่งตัวผมเอง จะมาวิ่งด้วยนะครับ แม่ทัพภาคที่สองจะมาวิ่งด้วย การวิ่งครั้งนี้เป็นการวิ่ง ได้บุญได้กุศลอย่างยิ่งนะครับ ผมก็จะมาก็เชิญ เอฟ ซี พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ ถ้ารักแม่ทัพภาคสองก็เชิญมาวิ่งด้วยกัน แล้วก็ หาทุนเพื่อสร้างตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินของ โรงพยาบาลราชวิถีนี้ให้เสร็จร่วมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ